Hyundai H1 NS ปี 2022 โฉมปัจจุบันในศูนย์และที่สำคัญนะครับ แตะถนนมาเพียง 30,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น วารันตียาวๆถึง 2027 ในราคาแค่ 1.19 ล้านบาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Benz Motor Mall ที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับพี่ๆเซลล์ที่ปรึกษาการขายของ Benz Motor Mall และที่สำคัญนะครับ พบกันในไลฟ์แบบนี้ PP พา New Arrival คันใหม่นะครับ กับเจ้า Hyundai H1 Elite NS ปี 2022 นะครับ สี Tan Brown ที่สำคัญนะครับ แตะถนนมาเพียง 30,000 กิโลเมตรเท่านั้น วารันตีศูนย์ยาวๆถึง 2027 เลยนะครับ โอเค มาเริ่มกันที่ไฟหน้าของเขานะครับ ไฟหน้า projector lens LED นะครับ ที่ปรับมาใหม่แล้วนะครับ อันนี้เป็นไฟ Daylight นะครับ พร้อมไฟเลี้ยวในตัว ด้านล่างนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ สวยมากๆ และที่สำคัญกระจังหน้าของเขาแทบจะกินคนเข้าไปได้แล้วนะครับ ใหญ่มากๆ ที่สำคัญนะเขาว่ากันว่าเหมือนแฝดของคาราเวลเลยนะครับ หน้าตาของน้อง ด้านข้างนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับอัลลอยขนาด 16 นิ้วนะครับ สี gun metallic นะครับ ชุดแต่งของเขาสวยมากๆ มาพร้อมกับโครเมียมด้านข้าง ล้อยาวไปจนถึงบั้นท้ายเลยนะครับ มาที่บั้นท้ายของเขานะครับ พบกับไฟท้ายนะครับที่เข้ากับสี tan brown ของเขามากๆ และที่สำคัญแบชนะครับ Elite NS ชัดเจนนะครับ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าของเขาใหญ่มากๆ ที่สำคัญขนของได้เยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าถุงกอล์ฟต่างๆ ขนลูกขนคนหรือว่าขนสัตว์เลี้ยงก็ไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ มาถึงภายในห้องโดยสารนะครับ ก็โอ้โห กว้างขวางอลังการมากๆ และที่สำคัญนั่งได้สบายปรับเบาะได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ คนขายาวๆแบบพี่ พวงมาลัยนะครับ multifunction แล้วมี cruise control และที่สำคัญนะครับ หน้าจอไมล์วิ่งมาแค่ 33,000 กิโลเท่านั้น หน้าจอนะครับ Android นะครับ ขนาดใหญ่เลยก็โอ้โห touch สัมผัสสกรีนได้แบบ smooth มากๆ แล้วก็สามารถเชื่อมอินเทอร์เน็ตดู Netflix ก็ได้นะครับ แอร์ปรับนะครับ smooth สุดๆเลยก็คือ สามารถปรับให้คนที่นั่งด้านหลังก็ได้ หรือว่าด้านหลังก็มีปุ่มปรับได้เหมือนกันนะครับ เกียร์อัตโนมัติ 5 speed นะครับ 175 แรงม้า เป็นเกียร์ใหม่แล้วนะครับ เป็นดีเซลลูกใหม่ก็คือประหยัดน้ำมันสุดๆ แล้วก็เครื่องแรงมากๆ แรงบิด 400 กว่านิวตันเมตรนะครับคันนี้ และที่สำคัญกล้องจอ Android เปลี่ยนมาแล้ว กล้องมองหลังก็มีนะครับคันนี้ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะให้ 4 จุดด้วยนะครับ อันนี้เป็นกล้องมองหลังครับโอ้โหนั่งสบายมากๆเลยนะครับ กับเบาะ VIP 2 ตอนตรงนี้นะครับ ให้คุณลูกๆ คุณหนูๆนั่งคาร์ซีทนะครับ ดูหน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว สบายๆ ดูการ์ตูน คนขับ คุณพ่อคุณแม่ขับรถไปส่งที่โรงเรียนก็ สบายๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็หรือจะมีคนขับรถให้ด้วยก็ได้นะครับ และที่สำคัญไม่ได้มีแค่ 2 ตอนนี้นะครับ เบาะหลังยังมีอีก 3 ที่นั่งนะครับ ที่นั่งได้สบายมากๆ แล้วก็ด้านหลังก็ขนของได้เยอะมากๆเช่นกันเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Hyundai H1 Elite NS ปี 2022 คันนี้ สวยมาก ๆ ที่สำคัญไมล์30,000 warranty ยาว ๆ ถึง 2027 นะครับ และที่สำคัญออกกับ Benz Motor Mall ไม่ธรรมดาแน่นอน เรามีแถมนะครับ Trust Detailing Package เคลือบแก้วนะครับ Ceramic Glass Coating 9H และสปาภายในเต็มรูปแบบก่อนออกรถด้วยนะครับ และที่สำคัญได้บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง นาน 1 ปีทั่วประเทศไทยเลยนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0929245641 หรือจะLine openchat นะครับ ดูรูปรถก่อนไลฟ์และที่สำคัญเรามีเว็บไซต์ของ Benz Motor Mall ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากน้องคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ วันนี้พี่พีขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ